แต่งงานกับพี่นะเพชรน้อย
เพคะ
คู่ฝันตลอดกาลครับรับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน
ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา ที่ สิ่งใด ถึงเธอจะเป็น แดน ไกล เคยเป็นเช่นไร ฉันก็ไม่พะวง ขอบคุณคุณยายด้วยนะครับ
ฉัน รักเธอ ยิ่ง นัก สุดจะรัก
ขอบคุณครับ
ภักดี มั่นคง
ขอบคุณมากครับ
ขอเพี
ขอบพระคุณ
ยง
ด้อมบูมบิวนะครับ
ให้ใจ เธอตรง รักฉัน
ขอบพระคุณด้อมบูมวิวนะครับ
มั่นคง
ขอบพระคุณคุณแม่ควร
เหมือนกับฉัน
จากสมุทรปราการ
รักเธอ
ขอบคุณนะคะ รักจริงๆนะเธอนะ
รักฉันบ้างไหม เธอ
รักฉัน สักหน่อย นะเธอ อย่าปล่อย ให้เพลอ เพลออยู่เดียวได้
ฉันรักเธอ เท่าฟ้า
ปรารถนา เธอมา แนบกาย
รักเธอ ไปจนวันตาย
ฟ้าดิน สลาย ฉันไม่คลายรักเธอ
น่ารักน่ารักนะฮะ กับคู่ฝันตลอดกาลและขออนุญาต
ขออนุญาตได้ไหมฮะ
ขออนุญาตนะคะ
วางดอกไม้สักครู่นะครับ
แรกเจอแร กเจอที่เห็นโอ้แม่เนื้อเย็นฟังพี่สักคน ถ้าเธอยังไม่มีใคร ขออยู่ข้างในดวงใจ สักคน คู่กัน มานานหน้ามน สัญญาไม่ให้มองมนจะไม่สับสน กังวลเชื่อสิ รักแท้แน่นอนเต็มที่ เปิดใจให้กันสักทีสาวราชบุรี ที่ไม่ หลอกลวง ชะ
คารมคมคายคนค้าพระเอกผิวกามาขอเดินควง
ชะ
กลัวเจอเจ้าของที่ใจ ไม่อยากท้าทายให้ใครประท้วง รักเราถึงคราวโซ่สวงน้ำตาก็คงต้องร่วงถ้ามีคนห่วงจะทำอย่างไร
หนุ่มสุพรรณสาบานก็ได้ พี่ยังไม่มีผู้ใด สีห้องดวงใจให้เธอคนเดียว ชะ แรกเจอแรกเจอที่เห็นโอ้แม่เนื้อเย็นฟังพี่ สักคนถ้าเธอยังไม่มีใครขออยู่ข้างในดวงใจ สักคน คู่กันมานานหน้ามน สัญญาไม่ให้มองมนจะไม่สับสนกังวลเชื่อสิ แน่นอนเต็มที่ เปิดใจให้กันสักที สาวราชบุรีที่ไม่ หลอกลวง ชะ
คารมคมคายคนค้าพระเอกผิวกามาขอเดินควงกลัวเจอเจ้าของที่ใจ ไม่อยากท้าทายให้ใครประท้วง รักเราถึงคราวโซ่สวง น้ำตาก็คงต้องร่วงถ้ามีคนห่วงจะทำอย่างไร
หนุ่มสุพรรณสาบานก็ได้ หากเธอยังไม่มีผู้ใด สีห้องดวงใจ ให้เธอ
เนื้อนาง
คนเดียว
ที่แอบรักพิษณุอยู่นะครับมาเห็นก็
พระองค์ท่านพิษณุ น่าเกลียดที่สุดเลย
เกิดอารมณ์ขุ่นเคืองนะครับ